สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมา สาธิตนะครับวิธีการ ถอดไว้ลำโพงนะครับ เพื่อทำการเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงขนาด สิบ นิ้วนะครับ โครงหล่อ ลูกค้ามาซ่อมนะครับ ก็พอดีมีโอกาสนะครับ ได้ทำ คลิป มาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ก็สำหรับ วิธีการ เปลี่ยนยกไว้นะครับ ตัวนี้เปลี่ยนแค่ไว้นะครับ ไม่ได้ยกหน้านะครับ อุปกรณ์ก็จะมี ไดร์ร้อนนะครับ แล้วก็ มีคัตเตอร์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ ให้เพื่อนๆนะครับ เอากาว ขอบหมวกนะครับ ยกหมวกออกก่อนนะครับ โดยใช้กาวเอ่อโดยใช้ไดร์ร้อนนะครับ เป่านะครับ เพื่อนๆค่อยๆเป่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ ใช้คัตเตอร์นะครับ ค่อยๆเลาะออกนะครับ ถ้ากาวไม่ละลายก็ เป่าใหม่นะครับ ก็อย่าแช่นานนะครับ ค่อยๆเป่า ค่อยๆเลาะออกนะครับ ก็จะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือใช้ ทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์มา เทตรง บริเวณขอบกาวนะครับ แต่ว่ามันก็จะเสียเวลานะครับ ค่อยเลาะออกนะครับ ใจเย็นๆครับ นี่ครับ กาวมันจะติดอยู่แค่ขอบๆนะครับ มันไม่ได้ติดทั้งหมวกนะครับ ขอบๆด้านข้างนะครับ นี่ครับ ค่อยๆไล่ออกนะครับ เป่าอีกรอบครับ กาวมันละลายแล้วมันจะออกง่ายครับ ออกเหนียวๆหน่อย เลาะไปเรื่อยๆครับ ดอกนี้น่าจะเคยซ่อมมาแล้วนะครับ เพราะมันกาวมันแน่นมากเลยครับ ดอกน่าจะเคยซ่อมมา กาวติดแน่นมาก หมวกจะพังเอานะครับ อืม ขาดนิดหน่อย ก็พยายามใจเย็นนะครับ เพราะว่า มัน ค่อนข้างที่จะออกยากอยู่พอสมควร ตัวนี้ดอกเคยซ่อมมานะครับแล้วติดกาวแน่นมากเลยครับ นี่ครับ ค่อยเลาะออกไปครับ ตายเลยอย่างนี้ ด้านล่างไม่ต้องไปซีเรียสนะครับระวังแค่ด้านบนอย่าให้มันโดนหน้าดอกนะครับ นี่ มาแล้วครับมาแล้ว เต็มเลยเยอะแยะ โอ้ อะไรครับเนี่ย รังหนูครับ โอ้เยอะเลย หนูน่าจะเข้านะครับเพราะว่ามันไม่มีตะแกรงปิดตูดนะครับ ต่อไปก็เหมือนเดิมครับ ก็จะเอาไว้ออกนะครับ แต่ก่อนจะเอาไว้ออกนะครับก็ให้เพื่อนๆวัดก่อนนะครับ ใช้เวอร์เนียร์นะครับ วัดขนาดของไว้ก่อนนะครับ คร่าวๆก็ได้ครับ ประมาณนะครับ นี่ครับประมาณห้าสิบ สี่สิบเก้า ให้วัดขอบในนะครับ เอากาวนะครับ ประมาณห้าสิบครับ จากนั้นก็เพื่อนๆใช้ไดร้อนเป่านะเป่าเข้าไปตรง ไว้นะครับตรงด้านในนะครับ ด้านใน เป่าตรงโลหะนะครับเดี๋ยวมันจะความร้อนจะถ่ายเทเข้าไปหา กาวนะครับ ก็ละลายครับ ตัวนี้มันจะเป่านานหน่อยนะครับเพราะว่าเขาติดกาวอีพ็อกซี่มาเยอะมาก ก็สามารถแช่ได้เลยตัวนี้ครับ พยายามพยายามเป่าด้านในนะครับ เป่าด้านใน ไว้ถ้าเราไม่เอาแล้วก็ ระเบิดทิ้งได้เลยนะครับเพราะว่ายังไงมันก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ครับ มานี่ครับ เดี๋ยวลองดูออกเปล่า อ่า นี่นะครับ ถ้าเราเป่าได้อุณหภูมิแล้วมันจะนิ่มนะครับ เนี่ยมันจะแกะออกง่ายๆเลยครับ นะครับ เนี่ยมันจะไม่ค่อย ติดนะครับ พยายามเป่าด้านในนะครับ อย่าเป่าด้านนอกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวหน้าดอกมันจะ เสียหายนะครับ เราค่อยๆเลาะออกนะครับ จริงๆก็ต้องตัดสายนี้ออกก่อนนะครับ นี่ครับ ตัดทิ้งได้เลย ก็ขออภัยนะครับ คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยถนัดนะครับ ทำไปถ่ายไปนะครับ อาจจะ ไม่สะดวกเท่าไหร่นะครับ งัดออกแล้วก็ใช้ครีมนะครับ ค่อยๆดึงออกครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็ ขาดช่างมัน เพราะว่ายังไงเราก็ไม่เอาอยู่แล้วนะครับ ไว้ตัวนี้นะครับ ดึง ออกได้เลยนะครับ เนี่ยครับ แกะออกอย่างนี้เลยครับ ค่อยๆออกทีละฝั่งนะครับ เดี๋ยวก็หลุดครับ โอ้โห ตัวนี้น่าจะออกยากครับ เพราะว่าไว้มันละลายครับ <laughs> ลายติดแม่เหล็กเลยครับ งานหยาบเลยครับ โอ้ ออกได้ไหมเนาะ ดูสภาพนะครับ โอ้โห บันเทิงเลยครับ ออกยากครับ ไว้มันติดกับแม่เหล็กนะครับ มันละลายนะครับ ดูนะครับ ด้านใน ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ นี่ครับ โอ้ สุดๆครับ สายโหดจริงๆ ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆเลาะออก ยังไงก็ออกครับ นี่ โอ้ ดูสภาพครับ สุดจริง ออกได้ก็บุญแล้ว พี่น้องเอ้ย การไส้ทะลัก มาดูกัน นี่นะครับไว้ออกมาแล้ว ร้อย ดูสภาพด้านในนะครับนี่ ก็ยังโอเคนะครับสวยงาม ก็ไปต่อได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวสำหรับแกะคลิปตั้งไว้นะครับเดี๋ยวผมจะ มา แนะนำอีกทีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ขออนุญาตแกะก่อนนะครับ เหลืออีกหลาย ดอกเลยครับ โอ้ ตัวนี้ก็น่าจะบันเทิงเหมือนกันนะครับเละเหมือนกันนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ แกะออกแล้วก็ดูดฝุ่นทำความสะอาดด้านในนะครับอย่าให้มีเศษ ทองแดงหรือเศษฝุ่นติดอยู่ด้านในนะครับเพราะว่าถ้าเพื่อนๆใส่ ไว้เข้าไปแล้วนะครับมันก็ เดี๋ยวมันจะเกิดการเบียดเสียดสีไหม้อีกเหมือนเดิมนะครับก็พยายามทำความสะอาดด้านในนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าเข้าไม่ได้ก็คว้านนิดนึงนะครับ คว้าน ไว้ค่อนข้างเล็กครับตัวนี้น่าจะประมาณ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับท่านใดที่สงสัยจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตามลิงก์ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวผมจะลงลิงก์ให้นะครับ ก็ในส่วนของ การตั้งไว้นะครับก็เป็นคลิปต่อไปให้เพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่สละเวลารับชมคลิปอาจจะยาวหน่อยครับ ก็ ไม่ว่ากันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ